ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่ 22 สิงหาคม 2567 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจัง เนาะ นี่เขาเรียกว่าปรมัตถธรรม เกิดแก่เจ็บตาย นี่ภาษาคน ต้องมีคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตาย แต่ภาษาธรรม เรียกว่าเป็นนามไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล วงจรแห่งการเกิดเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท เนาะ ล้วนไม่เกี่ยวกับบุคคลสถานที่ใดๆเลย เกิดขึ้นที่ใจหรือเรียกว่าจิตนี่แหละ เนาะ ถ้าจิต นะ ยังไม่มีศีล เห็นไหม เรียกว่าอธิศีลแล้ว ย่อม ไม่สงบนิ่ง ย่อมเต็มไปไหลไปตามสัญญาอารมณ์การปรุงแต่งต่างๆนานา เรียกว่า ไม่มีที่สิ้นสุดแห่งความคิดแห่งมโนกรรม มโนกรรมนะ เรียกว่ากรรมทางมโนเป็นนามเป็นจุดเริ่มต้น ศีล ก็มีหลายระดับ ระดับของรักษากาย รักษาวาจาอันนี้เรียกว่า เป็นศีลขั้นพื้นฐานของ ปุถุชน ถ้าศีล พื้นฐานของพระอริยะเรียกว่าอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาถึงจะเป็นปัญญาก็เป็นปัญญาของจิตของใจ นะ ไม่ใช่เป็นปัญญาในขั้นสัญญา นะ มันเลยเป็นการยากจะนั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้า นะ ก็ล้วนไม่รู้จักพระองค์ นะ ถึงจะจับชายจีวรพระองค์อยู่ก็รู้ว่าไม่รู้จักพระองค์ นะ นี่เรียกว่า ยังไม่เข้าถึงธรรมยังไม่เข้าถึงพุทธะ ยังไม่เข้าถึงพระรัตนตรัยโดยพระรัตนตรัยโดยแท้ นะ อยู่ที่ไหน เมื่อใจเข้าถึงธรรมนั้นๆ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็ย่อมอยู่ในเรียกว่าศีลสมาธิปัญญา อยู่ตรงไหนก็มีธรรมอยู่ที่ไหนก็เป็นพุทธะมีพุทธะอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติทั้งหลาย จะไม่พูดพร่ำทำเพลงจะหวังผลเรื่องในมรรคในผลการของปฏิบัติเท่านั้น ศีล เมื่อเราไม่ทำชั่วมันก็มีศีล อย่ามีศีลกันแต่ปาก นะ ผู้มีศีลผู้ทรงศีลอย่าไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น นะเรียกว่าศีลถ้ายังเบียดเบียนนะ ตนเองและผู้อื่นอยู่เรียกว่า ลูกๆคำๆถ้าเป็นศีลก็ศีลพัตตปามาส เนาะเป็นผู้รู้จักพระธรรมวินัย แต่เป็นคนที่ไม่เข้าถึงพระธรรมวินัย นะมีหลายคน โอ้พระรับเงินรับทองนะ เนี่ยผิดศีลเป็นอาบัติ ทุกกฎปา ก็พร่ำบ่นอยู่เรื่อย แต่ถ้ารับพระป่าเนี่ยไม่ผิดศีล นะ รับกฐินนี่ไม่ผิดศีลนะ นะ เพราะไม่ได้รับเงินไง มันก็แปลกประหลาด มา อ้างพระธรรมวินัย เห็นหลายคน โอ้พระรับเงินรับทองนี่ผิดอาบัติตรงนั้นดังนี้ พอเขาบริจาคไปให้เขาแค่นั้นแหละ สาธุบริจาคมา 2,000 บาทว่างั้น ไม่ผิด แต่ถ้าคนอื่นนี่ผิดหมดนี่ โทษแต่เขาอีเหนาเป็นเองก็มี นะ นี่เขาเรียกว่า มือถือสากปากถือศีล เป็นผู้ไม่มีหิริโอตตัปปะเป็นผู้ขาดปัญญาขาดสติขาดปัญญา โทษคนอื่นเท่าภูเขาโทษของเราเท่าปลายเข็ม นี่เป็นผู้ทำลายตนนะสูบบุหรี่ เลิกไม่ได้ เป็นผู้ที่มีกิเลสหนานะพวกสูบบุหรี่เนี่ยที่เลิกบุหรี่ไม่ได้ จะบอกให้พากันเลิกบุหรี่นะผู้อยากสิ้นจากกิเลส นะ ห้ามสูบบุหรี่นะ สูบบุหรี่เนี่ยไม่ได้ กิเลสหนาปัญญาสามว่างั้น ขนาดบุหรี่ยังอดไม่ได้กูก็เห็นโยมเขาไม่สูบบุหรี่กันมากมายอะเนาะ ฮะ แต่ก็ไม่ได้มีนัยยะว่า กิเลสจะลดลงนะ ฮะ และข้อสำคัญหลวงตาก็เห็นว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่นี่แหละเลิกบุหรี่ได้แล้ว นะ ก็จะมาว่าคนสูบบุหรี่ นะ นี่มันเป็นอย่างนั้น กูเห็นว่าหลอกลวงต้มตุ๋นก็จะพวกไม่สูบบุหรี่แล้วส่วนมาก มันไม่ได้เกี่ยวกันเลย ไม่สูบแล้วมันดีนะอนุโมทนาด้วย นะ ไม่เปลืองเงินนะ มันไม่ได้วัดกันตรงนั้นหลวงตาไม่ได้เถียงไม่ได้แถกับกูพูดถึงนัยยะ ของกิเลสวัดกันที่ความดีความชั่ว แล้วพวกไม่สูบบุหรี่แล้วมาด่าพวกสูบบุหรี่แล้วมันดีนักเหรอมึงอ่ะอย่างเงี้ยหลวงตาพูดอย่างเงี้ย นะ มันไม่ได้เกี่ยวกันหรอกไม่สูบก็ไม่สูบอนุโมทนาด้วยเก่งมาก นะ เก่งจริงๆนะพวกออกจากบุหรี่ได้เนี่ยเนาะ แต่ไปกินเหล้าแทนไง หนักกว่าบุหรี่กูว่า ฮะ ความยึดมั่นถือมั่น เพราะอะไร ปัญญา ฮะ ที่พูดธรรมะเนี่ย เขาเรียกว่าพูดเป็นกลางๆพูดให้เกิดปัญญาพูดให้เกิดประโยชน์ ไม่ได้พูดไปตัดสินว่านั้นผิดนั้นถูก ไม่ได้ห้าม มึงอย่าไปกราบนะ มึงอย่าไปทำนะอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าจะทำก็ทำสบาย มึงจะไปฆ่าใครก็เรื่องของมึงอะนะ จริงไหมล่ะถ้ามึงไม่อยากติดคุกก็มึงก็อย่าไปทำเขาก็แล้วกัน นะส่วนมึงอย่าไปทำนะเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู เนี่ยหลวงตาพูดอย่างเงี้ย ไม่ได้ไปตัดสินว่าใครดีใครชั่วใครผิดใครถูกชี้ให้เห็นว่า สิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำสิ่งไหนคือศีล ศีลก็หมายถึงไม่เบียดเบียนไม่ทำความชั่ว มีความละอายแก่ใจหิริโอตปะ อะไรไม่ได้ดั่งใจตัวเองเนี่ยเป็นฟืนเป็นไฟอย่างเงี้ยนั่นเลยผู้ละกิเลสเนาะ เพราะฉะนั้นเราชาวพุทธ หวังให้เกิดประโยชน์ไม่มีใครอยากมาพูดหรอกบวชมากูก็อยากอยู่คนเดียวนั่นแหละกูก็หนีเข้าป่าเข้าเขาหมดนะ แต่เมื่อมันหนีไม่พ้นด้วยมีกรรมอยู่มันก็ต้องสู้กันอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจดอกงั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้ จงพัฒนาตนจงทำแต่ความดีนะ ไม่ต้องไปทะเลาะกับใครนะ จะเอาชนะคนโง่ในการโต้เถียงนั้นไม่มีทางเป็นไปได้ นะ เวลาการกระทำเท่านั้นที่จะพิสูจน์ว่า ความดี คือการกระทำ นะ กรรมคือการกระทำ ไม่ใช่โวหารไม่ใช่ดีแต่ปาก นะ ดีให้ดีให้ถึงใจไม่ใช่ดีแต่ปาก ศีลให้มีในจิตในใจไม่ใช่มีแต่ปาก นะ เพราะฉะนั้น สติสติเนาะ สติกัสมิงชากโร สติเตสังนิวารณัง สติ จำเป็นต้องใช้ทุกกรณีเนาะ สติเป็นเครื่องกั้นกระแส แห่งความโกรธ เอาชนะความจริงเอาชนะความไม่จริงนะเอาชนะการโกหกด้วยความจริงนะนี่ เอาชนะความโกรธด้วยการไม่โกรธนี่พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันอุดมนะ ถ้าใจไม่มีศีลมีธรรมแล้วจะอยู่ตรงไหนมันก็ไม่มีดอกนะ เพราะฉะนั้นขอให้ใจเท่านั้นแหละ เป็นมงคลเป็น ความดีความงามแห่งจิตแห่งใจเนาะ เรียกว่าให้เข้าเป็นผู้เข้าถึงศีลปิดนรกไปซะปิดนรกด้วยเป็นการมีศีล นำภาวนาเข้ามา ฝึกสติเข้ามาในอานาปานสติเนาะ ไม่ต้องไปสนใจ ผู้อื่นจะเป็นยังไงกรรมของเขาเรื่องของเขา นะ ใครจะดีจะชั่วช่างหัวเขา ต้องกลับมามองดูหัวใจตัวเองว่าเราดีหรือยัง นะ มองลงไปสู่จิตสู่ใจด้วยสติด้วยปัญญาเนาะ คนมันกินเหล้ามันก็ว่ามันดีมันถึงกินนะ คนที่ไปฆ่าคนอื่นมันก็ว่ามันทำถูกแล้วมันถึงฆ่า เห็นไหม ด้วยเหตุผลแห่งตนด้วยอารมณ์แห่งตนนั้นๆนะ มันเป็นเรื่อง ธรรมดา เขาก็ฆ่ากันมาตั้งแต่สมัย 2,000 กว่าปีก่อนนั้นด้วยซ้ำไป ต่อมันก็สังเวช ขอให้พวกเรา บางคนก็บอกว่าทำไมกูต้องไปกราบหลวงปู่ศิลาว่างั้น ก็หลวงปู่ศิลาท่านเป็นพระผู้เฒ่ากูก็ต้องกราบเลยให้กูไปตบท่านหรือไง จริงไหม มึงเห็นผู้แก่ผู้มีอายุกว่ามึงไม่ยกมือไหว้เหรอ ฮะ จริงไหม หลวงปู่ศิลา ท่านอายุมากกว่ากูกูก็ต้องกราบเนี่ยในพระธรรมวินัยมันก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่เลยส่วนจะเป็นยังไงมันเป็นเรื่องของท่านจริงไหมล่ะ ไหนบอกว่า นับถือพระธรรมวินัยล่ะ จริงไหมท่านผู้มีอายุ ท่านเป็นอาวุโส ท่านเกิดก่อนเราก็ต้องกราบเหมือนหลวงตาเนี่ยก็ต้องขอโอกาสครูบาอาจารย์ ท่านเป็นผู้พี่ผู้บวชก่อนนะ เราก็ต้องกราบตามธรรมตามวินัยผู้เกิดก่อนถือว่าเป็นพี่ นะ นี่ก็คือรักษาขนบธรรมเนียม นะ ไปดูถูกจับช่วมได้หรือพระธรรมวินัยนะ ส่วนท่านจะเป็นยังไงอ่ะ มันจะเสียหายตรงไหนเราไปกราบหลวงปู่ศิลา ฮะ หลวงปู่ศิลาท่านเป็นพระ คนจะมีบริวารขนาดนั้น นะ มึงจะไปปั้นสุ่มสี่สุ่มห้ามึงไปปั้นขึ้นมันจะปั้นได้ไหมล่ะ ฮะ อย่างลิซ่าอย่างเงี้ยไปจับอะไรก็มีบารมีขนาดนั้นไม่บวชไหมล่ะ มันต้องสะสมบุญบารมีมาทั้งนั้น ไม่ใช่อยากปั้นคนไหนก็จะดังจะเด่นขึ้นนะไม่ใช่อย่างนั้น บุญบารมีของท่านสะสมมานะ ส่วนจะเป็นอย่างมันการนะง่ายๆที่ไหนล่ะ กูก็เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็น นะ จริงไหมล่ะ ส่วนต่อไปมันเป็นเรื่องของท่าน ไม่ได้อิจฉาท่านเลย หลวงปู่ศิลาเขาไม่เห็นว่าท่านไปด่าใครเนี่ย เพียงแต่ท่าน มาทักกูว่ากูอยากเป็นพระพุทธเจ้ากูก็ยังว่านั่นแน่นั่นแน่ กูก็ว่าแค่นั้น บัวก็พูดถูกแล้วกูก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ จริงไหมล่ะส่วนท่านจะทำอะไรมันเรื่องของท่านแต่บุญบารมีของท่านเนี่ย กูอายุ61 ปีกูก็เพิ่งเคยได้พบประสบเจอนี่แหละ ไปที่ไหนเนี่ยโอ้โหคลื่นมหาชน ฮะ เหมือนไมเคิลแจ็คสันอย่างนี้อัศจรรย์มาก ไปที่ไหนเนี่ยคนจ้างไปดูจนเหยียบกันตายนะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับศีลกับธรรมดอกขึ้นอยู่กับบุญบารมีวาสนานิสัย คนจะมีจะจนจะรวยมีบริวารมาก ล้วนเป็นกรรมล้วนเป็นบารมีที่สะสมกันมา อยากได้เหมือนท่านไม่ได้ได้หรอก แต่กูก็ไม่อยากได้แบบนั้นกูขี้เกียจไป แต่ท่านก็ต้องรับกรรมของท่านต้องไปนั่งให้คนมากราบทั้งวันทั้งคืนมึงเห็นไหม ผู้เฒ่าไม่ได้พักเลยนะหลวงปู่ศิลาเนี่ย เห็นแล้วโอ้เดี๋ยวก็หอบขึ้นรถเดี๋ยวก็หอบลงรถ นั่งอยู่วัดก็คนหลั่งไหลเข้าไปกราบไปขอโน่นขอนี่ ขอเงินท่านก็ให้ไม่เห็นว่าท่านไปด่าใครเอาไม้ตีไล่แทงใคร นะ จริงไหม ส่วนกรรมน่ะมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคล นะ เราไม่รู้หรอกนะ หลวงตาสมควรกราบหลวงตาก็จะกราบหลวงปู่ศิลากราบต้นโพหลวงตาก็กราบกราบต้นแดงต้นมายุงกูก็กราบหมดแหละ เมื่อก่อนกูไม่ได้มีพระพุทธรูปกูก็กราบต้นไม้นี่แหละแทนพระพุทธเจ้า กูไปอยู่ในถ้ำไม่มีพระพุทธรูปกูก็กราบระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ น้อมนำถึงคุณพระรัตนตรัยนี่แหละนะ เห็นไหม อย่าเอาปัญญาแห่งตนไปตัดสินนะ พลาดท่ามาแล้วไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มอ่ะเราไม่รู้หรอก นะ ท่านก็ต้องมีดีของท่านแหละหลวงปู่ศิลา จริงไหม งั้นคนจะไป ขนาดนั้นหรือหลวงตาก็มองไม่เคยเห็น ปฏิโท วะ นะ บอกเคยพบเคยเห็นแบบนี้คนจากไหนไปนะ ลังไหลไป นะ ไหว้พญานาคเนี่ยเงียบเหงาเลยคำชะโนดเนี่ยเพราะมหาหลวงปู่ศิลาเบิด เหลือแต่แม่ข้านั่งเฝ้าล้านวันทอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะบุญบารมีของคนมันต่างกันสะสมมาต่างกัน นะ เพราะฉะนั้น นะ อย่าประมาทเด้อลูกหลานเลยเพื่อนพี่น้องเลย นะรีบสะสมคุณงามความดีนะ อ้าว แค่นี้ก่อนรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคารังเอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังกิปปะเมวะจมิจฉันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปรรัสโสยถามณีโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภววันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอาภิวา ลนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ